หลวงพ่อขอรับ ลูกเป็นคนที่โง่และไม่ฉลาดเลย
ถูกต้อง
นะ
ทั้งโง่ทั้งเฉลฉลาดก็ยุ่งเลย
โอ้ ใช่ใช่ที่เขาก็สารภาพถูกแล้วนะ โมทนากับความโง่เขาด้วย เราจะได้โง่ตามเขาต่อไป ลูกเป็นคนโง่ไม่ฉลาดเลย ฟังหลวงพ่อเทศก็จำได้เฉพาะที่ซอยสายลมกลับไปแล้วก็โง่เหมือนเดิมคือจำไม่ได้ วันนี้ขอจำเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่ยอมโง่ต่อไปแล้วคือจะถามดังนี้บอกว่า วิธีที่จะตัดขันธ์ห้าให้ได้มาตรฐานตลอดชีวิตนั้นควรจะเริ่มต้นแบบไหนและไปลงท้ายแบบใดขอให้หลวงพ่อช่วยตัดเป็นตัวอย่างให้ดูสักครั้งเถิดขอรับ
ตัดขันธ์ห้าก็มีอะไรเล่าคนมันเกิดแก่เจ็บตายก็ดูให้เห็นเห็นเลย
โอ้ตาม
โง่ใช่เอาตามสภาพใช่
เอาตามความเป็นจริง โอ้
วิปัสสนาญาณก็ของจริงที่เราเห็นอยู่
ครับครับครับ
เห็นคนก็เกิดมาแล้วก็เด็กจากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มสาวก็เป็นคนกลางคนคนกลางคนก็แก่แก่แล้วก็ตาย ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแค่นี้แหละ
โอ้ต้องไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ
ใช่ใช่ใช่ เอาคิดว่ามันต้องตายแล้วกัน
อ๋อเอาตายไปเกณฑ์นะ
เอาตายตัวเดียวพอ
อ๋อ อ้าวไปตัดสมัยนะ <laughs>